ฮัลโหล โอเค มาต่อกัน part สองนะครับ อ่า ถึงไหนละที่แล้วเราให้เราแบ่งช่วงเพลงกับ บี พี เอ็ม แล้วก็อะไรนะ ใส่ section ไปแล้วใช่ไหม ครั้งนี้เราจะมาสอนการใส่โน้ตครับ แล้วก็อธิบายเครื่องมือว่าเครื่องมือมันทำอะไรได้ครับ อ่า มาที่หน้าแรกอะ อันนี้ก็คือลูกศรครับ ก็เอาไว้เลือกล้าน เอ้ยไม่ใช่เลือกล้าน <laughs> ผิดผิดผิด เอ่อ เอาไว้เนี่ยเลือกอย่างเงี้ย ปกติมันก็เป็นปกติแล้วแหละเลือก อันนี้เป็นยังลบครับ ไว้ลบ ถ้าใส่อันไหนผิดไปก็ลบได้อย่างนี้ ลบออกไป อันนี้เป็นโน้ตครับ ก็สำหรับการวางโน้ต อ่ะ วางเนี้ย วางโน้ต อันนี้เป็น Star Power ครับ เออ เป็นช่วงของ Star Power แหละ อ่ะ ลองระวางอย่างนี้ แล้วก็การที่จะลากก็คือคลิกขวาค้างไป นี่ แล้วก็ลากเพื่อว่าจะให้มันอยู่เป็นที่สุดประมาณไหน อ่ะ สมมติว่าประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็เป็นการใส่โน้ตครับ เห็นไหม ถ้าเกิดอยู่ในช่อง star โน้ตจะเป็นรูปดาว ถ้าไม่ได้อยู่ในช่อง star โน้ตจะเป็นอย่างนี้ โน้ตปกติ อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นช่วง Star Power อันนี้ก็ลองใส่ใส่ดู ใส่ดูนี่ เป็น Star Power อย่างนี้ อ่ะ โอเค อ่า อันนี้เป็น บี พี เอ็ม ครับ อันนี้เป็น เดี๋ยว อันนี้เอาหน้าแรกก่อน อันนี้เป็นอีเวนต์ของเพลงครับ อีเวนต์เนี่ยที่ผมเข้าใจอ่ะ คือมันใช้ทำโซโล่อ่ะ ที่ผมรู้อะนะ แต่ไอ้พวกเนี้ยผมไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรเหมือนกัน อันนี้คือโซโล่ สมมุติเราจะให้ เอ่อ intro เป็นโซโล่ ก็คือเราใส่โซโล่ไป แล้วแต่โซโล่ต้องมีสองอันนะ อีกอันหนึ่งเป็น อันเนี้ยคือโซโล่เปิด เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเราวางอีกอันก่อน อันเนี้ยคือโซโล่เปิดจะเป็นคำว่าโซโล่อย่างเดียว แต่ถ้าปิดโซโล่ก็คือ อันนี้ให้อีกอันนึงเป็น solo end ก็คือจบโซโล่แหละ จบท่อนละ คือจบท่อนโซโล่ละ โอเค มีเป็นอีเวนต์ของเพลงครับ คือโซโล่ การใส่โซโล่เพลง อ่า ต่อไปจะเป็นหน้าที่สอง เขากดแล้วมันจะเปลี่ยนหน้าสองเองเลย อันนี้คือ บี พี เอ็ม เรารู้กันอยู่แล้วว่าเราใส่แล้ว อันนี้เป็น section รู้อยู่แล้ว คือเราใส่แล้ว โอเค อันนี้ผมยังไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร เออ มันคือ time signature ใช่ไหมเนี่ย time signature ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเอาไว้ทำอะไร ผมรู้แค่ว่าถ้าเราปรับอะเส้นมันจะเปลี่ยน ผมยังใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่เคยใช้ แต่มันมีให้อันเนี้ยแหละ มันมีให้อยู่อันแรกเลย ผมก็ยังงงอยู่ว่ามันเอาไว้ทำอะไร น่าจะไว้แบ่งเส้นเพลงมั้ง ประมาณนี้มั้ง โอเค อันนี้เป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ อันนี้เป็นอีเวนต์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นอีเวนต์ที่อยู่หน้าอีกหน้าหนึ่งครับ อีเวนต์อันนี้คืออะไร อีเวนต์อันนี้ที่ผมใช้คือ เอ่อ ผมใช้แค่ตัวนี้ lyrics คือเนื้อเพลงครับ การทำเนื้อเพลง แล้วก็ fade start กับ fade end อันนี้ อันนี้เราจะสอนอีกทีว่า fade start fade end คืออะไร นะ เดี๋ยวเราจะสอนอีกทีหนึ่ง โอเค อ่าอธิบายเครื่องมือหมดแล้ว ต่อไปจะเป็นการอธิบายเรื่องตรงข้างบนมั่ง อ่า เออเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเราไปอีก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 เพลงหนึ่ง อันนี้คือปรับความเร็วของกระดานในการทำอ่ะ ผมจะตั้งไว้ที่เร็วสุดเลย นี่ อันนี้คือเร็วสุดละ อันนี้ปรับลงมาปรับน้อยสุด ปรับน้อยก็จะช้า มันก็จะอืดๆหน่อยนะ โอเค ปรับไปสุดเลย อันนี้คือการระยะมองเห็นกระดานครับ อ่า ยิ่งยิ่งน้อยลงก็จะเห็นสั้น ถ้าเราแนะนำให้ปรับยาวสุดเลยแหละ มันจะได้เห็นได้ไกลๆ อ่า speed คืออะไร speed ความเร็วเพลง ตรงตัวเลย ความเร็วเพลง ความเร็วพื้นฐานก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ อ่า โอเค อันนี้เป็นเสียง clap note ผมไม่รู้ว่ามันมีไว้เพื่ออะไรเหมือนกัน เพื่อจังหวะมั้ง การ clap note ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวลองดู สมมติเราวางโน้ตอย่างนี้ อ่ะ เราวางโน้ตอย่างนี้ เราลองเล่น อืม มันจะไม่มีเสียงอะไรเลยใช่ไหม เวลาเลื่อนผ่านโน้ต แต่ถ้าเราเปิด clap note มันจะเห็น มันจะได้ยินเสียงโน้ตอ่ะ เนี่ยนี่ไหมเสียงโน้ต ตักตักตัก อ่า เนี่ยเป็นเสียงโน้ต ผมก็ไม่รู้กันว่ามีไว้ทำอะไร ก็รู้ไว้ดีกว่า รู้ไว้ก็ได้ โอเค ปิดไป อันนี้เป็น step ครับ step นี่ค่อนข้างสำคัญเลยนะ step อะค่อนข้างสำคัญในการทำโน้ตเลย step จะเป็นตัวแบ่งระยะห่างของโน้ตแต่ละตัวว่าระยะห่างประมาณไหน เกมจะให้มาที่ สิบหก แล้วก็เราสามารถเพิ่มได้ทีละ แปด ใช่ไหม ทีละเท่าตัว เอ่อ แปด ยี่สิบสี่ สามสิบสอง โอเค โดยทั่วไปแล้วอะเพลง การที่เราจะปรับ step อะมันอยู่ที่ บี พี เอ็ม เพลงด้วย ถ้า บี พี เอ็ม มันไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบอะ step เราจะใช้ที่ สามสิบสอง อ่ะ มันจะ มันจะพอดีอะผมคิดว่า สามสิบสองอะเป็น เป็น step ที่ดีที่สุดละ ที่ไม่เกิน ถ้า บี พี เอ็ม ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แต่ถ้า บี พี เอ็ม สัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเกิด step สามสิบสอง จะเกิดอะไรขึ้น นี่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือโน้ตจะถี่กันมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวเลย กว่าจะขึ้นเส้นได้ นะ นี่ อ่า ถ้าเกิดว่า บี พี เอ็ม สูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมแนะนำให้ใช้ step ที่ สิบหก เพราะ เพราะว่าขนาดจะเท่ากับ สามสิบสอง โดย บี พี เอ็ม ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ งงไหม ทุกคนงงไหม อ่า อันนี้คือ step สิบหก ของ บี พี เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โน้ตจะห่างกันประมาณนี้ นี่ คือเราเลื่อนหนึ่งทีโน้ตจะห่างกันประมาณนี้ นี่ สังเกตว่าโน้ตมันจะขนานกัน ใน ใน บี พี เอ็ม ต่างกัน เหมือน เหมือนกับยอกับด้านกันอะเออ ผมก็ไม่เข้าใจ ผมก็ไม่รู้แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ โอเค เราปรับ E เหมือนเดิม อ่ะเราปรับเป็นเดิมละ เอาออกไป โดยทั่วไปอ่ะจะใช้สามสิบสองนี่แหละ ถ้า บี พี เอ็ม เพลงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ step จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คิดว่าเป็น อันที่ดีที่ step ที่ดีที่สุดละ อ่ะ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวลองดู อันนี้ difficult ก็คือ เอ่อ ก็ระดับนั่นแหละ ระดับ expert hard medium easy ก็จะเป็น expert อันนี้เป็นกีตาร์ กีตาร์ co-op เบส rhythm กลอง เอ่อ คีย์บอร์ด กีตาร์ของภาค Guitar Hero Live แบบหกโน้ตอ่ะ เออ แล้วก็เบสแบบหกโน้ตเหมือนกัน ของภาคไลฟ์นะ อันนี้ค่อนข้างเล่นยากเหมือนกัน เล่นไม่เป็น เออ ต่อไปเป็น option เนอะ setting ก็มี อ๋อ นี่ sustain ผมจะอธิบาย sustain เหมือนกันว่า sustain คืออะไร sustain คีย์ลัดของมันคือตัว E นี่เห็นไหม เรากด E มันจะขึ้น on กับ off extended sustain toggle on off ถ้า off คืออะไร นี่สมมติ อันนี้คือ sustain off นะ อันนี้เราลากไป sustain off ถ้าเราวางโน้ตระหว่างตัวลาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราวางโน้ตระหว่างตัวลาก เฮ้ยทำไมมันไอ้นี่ยังวะ สั้นจัง อ๋อไม่สั้นนี่หว่า ระวังโน้ตตัวลาก โน้ตจะมันจะตัดกันใช่ไหมมันจะเนี่ยเราจะลากขึ้นอย่างเงี้ยไม่ได้เรามันจะแทรกกันอย่างเงี้ยไม่ได้ แต่ถ้าเราเปิด sustain นี่สิ่งที่ทำได้คือนี่แบบนี้เลย ถ้าเราเปิด sustain โน้ตจะลากอย่างนี้ได้ มันจะเป็นโน้ตลากแล้วเราก็สามารถวางโน้ตคั่นได้แบบนี้ ถ้าเพลงไหนที่แบบว่าเสียงมันคั่นๆกันนะนะ นี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้ แต่เราปิด sustain อะ พอเราวางโน้ตตัวใดตัวหนึ่งหรือเราแค่ขยับอะมันก็จะหายเลย อ่ะเดี๋ยวผมลองขยับ อ่ะลองขยับดู เห็นไหมมันหายเลย เพราะว่าเราปิด sustain โอเคนั้นเราเปิดไว้ แล้วก็การ โอเค ต่อไปจะเป็นการวางโน้ต อ่ะอันนี้คือการวางโน้ตปกติ โน้ตปกติ โอเค อันนี้วางโน้ตปกตินะ โอเค นี่วางโน้ต ไม่มีอะไรวางโน้ต โน้ต tap ก็คือโน้ตหัวใสอะอ่ะ ส่วนโน้ต focus focus คือโน้ตโฮโป โน้ตหัวขาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่โน้ตหัวขาวนี่ เดี๋ยวแต่บางกรณีอะมันจะ fix นะว่าวางโน้ตหัวขาวไม่ได้อะอ่า อันนี้คือโน้ตหัวขาว อันนี้คือคลุมดำโน้ต เราก็เลือกให้มันเป็นโฮโปนี่มันจะเป็นโฮโปมาเลย โน้ตหัวขาว แต่ถ้าจะให้เกมแบบปกติอะเราเลือก Nature เป็นโน้ตปกติ โน้ตทั่วไป มันจะ fix ให้เป็นโน้ตมาตรฐานของมัน อ่า โอเค ตามนี้ กับ อ่า เอ่อ ต่อไปอะไรอีกอะอ๋อ การลากโน้ต โน้ตลาก ถ้าเราเปิด sustain อะสมมุติเราวางโน้ตสองสี สีเขียวกับสีเหลือง ถ้าเราเปิด sustain ไว้ ถ้าเราลากโน้ตมันจะไม่ไปพร้อมกันเห็นไหม มันจะ สมมติถ้าเราจะทำตัวลากสองตัวเงี้ย ถ้าเราเปิด sustain มันจะลากยาก จะลากช้า เราต้องมาลากสองตัวอย่างเงี้ย เออ มันจะยาก แต่ถ้าเราปิด sustain เราสามารถลากพร้อมกันได้ดิ พร้อมกัน อ่า โอเค ลากพร้อมกันอย่างนี้เลย โอเค ไม่ต้องมาลากทีละตัวแบบเปิด sustain นะ โอเค เอ่อ ไม่มีอะไรละเรื่องโน้ต อ๋อ อันนี้เป็นโน้ต อ๋อ นี่โน้ตม่วงที่บางคนกดไม่เป็นนะ คีย์ลัด คีย์ลัดของมันถ้าผมจำไม่ได้มันเลขศูนย์มั้ง ถ้าของมูนนะนะ ของมูนจะเป็นเลขศูนย์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ผมเปลี่ยนเป็นเลขหก เออ ผมผมถนัดเลขหกมากกว่า แต่คีย์ลัดของมันนั้นจะเป็นเลขศูนย์นั่นแหละที่ผมจำได้ โอเค นี่เป็นโน้ต โน้ต นั่น เอ่อ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เครื่องมือก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คืออะไรข้อมูลเพลง อ๋อ อันนี้คือ add track add track ก็คือมันจะ add ข้อมูลที่เราพิมพ์เข้าไปอะพื้นข้อมูลเบื้องต้นที่เราพิมพ์เข้าไปอะเพิ่มเข้ามาเลย แต่จริงๆบางอันเราต้องปรับเองอย่างพวก preview time ไอคอนเรา playlist บ้าง ระดับความยากของกีตาร์หรือความยากนู่นนี่นั่นเนี้ยเราต้องปรับเองบางอย่าง แต่ที่มันจะ add มาให้ก็คือ ชื่อผู้ทำระยะเวลาเพลง อัลบั้ม ประเภทเพลง ปี ศิลปิน แล้วก็ชื่อเพลงที่มันจะ add มาให้เรา ถ้าเราใส่ตรงนี้ไปนะ ถ้าเราใส่ข้อมูลตรงนี้ไป มันจะ add มาให้ในนี้ เราสามารถแก้ไขได้เลยในนั้น เออ มีอะไรอีกล่ะ ไม่มีแล้วมั้ง โอเค งั้น โอเค นั้นต่อไปจะอธิบายเรื่อง fade start เออ แล้วกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่ งั้นเดี๋ยวผมไปเพลงที่ผมทำไปแล้วดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องมาทำใหม่ เดี๋ยวหาก่อน เอาเพลงเมื่อกี้แหละที่ทำเสร็จแล้ว เพลงนี้แหละ อืม อยู่ไหนวะ นี่ เดี๋ยวมัน อ่ะ นี่เพลงนี้ นี่เพลงที่ผมทำเสร็จแล้ว เพลงเมื่อกี้แหละ เพลงเดียวกัน แต่ผมทำอันนี้ทำเสร็จแล้ว อันนี้คือโน้ตที่ผมใส่ไว้ อ่า ลองไปดูอีกโหมดหนึ่ง นี่ เห็นไหม ผมใส่ไปหมดแล้ว นี่คือ fade start fade start คืออะไร อันนี้คือเนื้อเพลง เนื้อเพลงจะต้องอยู่ใน fade start เสมอ สมมติ fade start เริ่มตรงนี้ เนื้อเพลงจะไปสิ้นสุดตรงนี้ แต่เพลงก็จะเล่นไปเรื่อยๆแหละ fade end ก็คือการปิด fade คือการเหมือนกันเหมือนแบบว่าปิดช่วงร้องของเพลงอะสมมติท่อนแรกร้องแค่นี้ชุด take a panorama สมมติท่อนแรกร้องแค่นี้เราก็จะ fade start ไว้ แล้วก็ให้เล่นไปเรื่อย อ่ะจบพอจบปุ๊บเราก็ใส่ fade in มันจะจบแค่ท่อนนี้ไป แล้วการใส่เนื้อเพลงใส่ยังไงเราก็แค่ลากไอเนี้ยเข้ามาเลย อ่ะสมมติลากมาแล้วนะเราก็พิมพ์เข้าไปในนี้เรากดที่ lyric นี่ lyric เอาเราก็พิมพ์ไปแบบเมื่อกี้เราเนื้อเพลงเนี่ยที่พิมพ์ไว้เนี่ย แล้วก็พิมพ์ไปเลยแล้วอันเนี้ยผมว่าต้องใช้จิตวิทยานิดนึง ต้องใช้หลักการนิดนึงการกับการจับเสียงร้องว่า เส้นไหนช่วงไหนที่ร้องว่าอะไร เอ็นเนื้อเพลงอ่ะเราไปดูในเน็ตได้อยู่แล้วแหละเราก็ดูในเน็ตว่าเราก็มาแกะเอาว่า ตรงไหนร้องว่าอะไรมันก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนอ่ะอันนี้ อันนี้ผมแกะมาหมดแล้ว เออนะวันละพอโนเรามา โอเคตามนี้เลยประมาณนี้
바람 끝에 찾아온 작은 기억
อ่าเนี่ยประมาณนี้ในจบท่อนแรก
귓가에 퍼지는 깊은 울림 Ring my bell 아름다운 내 맘을 한가득 담아서 조금씩 그는 잊을 거야.
โอเคมันค่อนละเอียดอ่อนอะเรื่องเนื้อเพลงอะผมว่าต้องแกะเอาเองอะต้องต้องทั้งทำอะแล้วนั่งแกะเอาอันนี้ค่อนข้างยากเหมือนกัน ใส่เนื้อเพลงเนี่ยค่อนค่อนใส่แล้วใส่ทั้งเพลงอย่างเงี้ย ค่อนค่อนค่อนข้างนานเลยแหละถ้าทำจริงๆอะ แต่ก็อย่างว่าแหละท่อนไหนที่มันร้องเหมือนกันเราก็ก๊อปมาวางได้ สมมติท่อนเนี้ยท่อนฮุกใช่ไหมฮุกหนึ่งคอรัสหนึ่งกับคอรัสสอง คอรัสสามเห็นไหมมันจะเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่นี่มันท่อนจบคอรัสสามกับคอรัสสองเนี้ยมันจะร้องเหมือนกันเราก็ก๊อปวางเลย ให้ถ้าวางตรงเส้นอ่ะมันมันเนื้อร้องอ่ะมันจะตรงกันอยู่แล้วเพราะเพลงส่วนใหญ่อ่ะจังหวะ beat เพลงเนื้อร้องกับดนตรีมันจะต้องตรงกัน เป็นเพลงอ่ะ มันจะต้องตรงอยู่แล้วแหละเขาทำเพลงมาฮะเพลงต้องตรงกันอยู่แล้ว อ่ะโอเค ไอไอพวกชื่อเนี่ยผมใส่เอาสวยงามไม่เห็นไม่มีอะไรอะชื่อคนร้องเนี่ยว่าท่อนไหนใครร้องเนี่ยอย่างวงเนี้ยไอจวนมี member สิบสองคนเนี่ยผมก็แบ่งท่อนไปว่า ท่อนนี้มีใครร้องมั่งท่อนนี้มีใครร้องมั่งจริงๆไม่มีผลในเกมนะผมแค่ใส่ไปเฉยๆให้มันเท่ๆอย่างนั้นแหละมีผลตอนจบเกมอะตอนหน้าสกอร์อะเราจะเห็นรายละเอียดเพลงว่าท่อนไหนมีท่อนไหนบ้างเดี๋ยวได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วท่อนไหนใครร้องอะไรผมใส่ไปให้มันเท่ๆเฉยๆไม่มีอะไรอะ โอเค นี่โน้ตที่ผมใส่ไว้แล้ว แกะโน้ตมาหมดแล้ว เขาแกะโน้ตหมดละ ส่วนเรื่องการแกะโน้ตอะผมว่ามันอยู่ที่คนแล้วแหละอยู่ที่ว่าใครแกะโน้ตได้เยอะขนาดไหนโน้ตประมาณไหนอันนี้เท่าที่ผมแกะได้ แบบโดยการฟังจาก instrumental เพลงแล้วอะแต่ก่อนทำอะผมใช้ instrumental ทำไม่ได้ใช้เพลงจริงทำเลยนะ ผมเอาเพลงที่มันมีแต่ดนตรีมาใส่ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราเอา เพลงจริงๆที่มีคนร้องด้วยที่เป็นเพลงเต็มมาใส่อะมันค่อนข้างจะแกะยาก เพราะว่าเสียงมันฟังยาก แต่ถ้าเราเอา intro มาก่อนอะมันจะง่ายทำให้การแกะเพลงอะง่ายขึ้นเยอะ ใช่ เพราะว่าเสียงมันจะไม่ซ้อนไง เพราะ intro จะมีแต่ดนตรีอะมันจะไม่มีเนื้อร้อง มันก็จะแบบ เวลาแกะเงี้ยดนตรีก็จะมาเด่นกว่าอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันไม่มีเนื้อร้อง มันจะทำง่ายกว่า การที่เราเอาเพลงจริงมาใส่เลย แล้วพอเราแกะเสร็จทั้งเพลงเนี้ยเราค่อยเอาเพลงจริงมายัดใส่ แค่นี้แหละ เอาเพลงจริงมายัด เพราะว่าถ้าเป็นเพลงเดียวกันยังไงอะดนตรีต้องเหมือนกันอยู่แล้ว เป็นเวอร์ชันเดียวกันไม่ใช่เวอร์ชันภาษาอื่นเวอร์ชันอะไรอะที่มัน beat เป็น beat ไม่ตรงอะนะ เป็นเพลงเดียวกันแต่ว่าเป็นแบบ instrumental กับแบบเนื้อร้องอะมันต้องเหมือนกันอยู่แล้ว อ่านี่แล้วตรงแล้ว โอเคไม่มีอะไรละ ก็ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ผมดึง วี เอ็ม ให้มันตรงเฉย ตรงนี้มันไม่ค่อยตรงมั้งผมเลยดึงให้มันตรงนิดหน่อยเลยเห็นไหมมีการปรับ พี เอ็ม ระหว่างเพลงด้วย ผมปรับให้มันให้มันเข้าเส้นนี่เฉยมันมันไม่ค่อยเข้าเส้นเลย
기억의 문을 열 기억의 문 기억, 기억의 문을 열어 저 푸른 언덕 위에 무지개
อ่าเนี่ยตรง ที่แรกมันไม่ค่อยตรงมั้งผมเลยดึงให้มันตรงกัน อ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะ ที่เพลงนี้คือเพลงที่ทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลงมาแล้วด้วยเพลงพาโนรามาของ ไอ จี วัน นี่มันเสียงมันเริ่มตรงนี้แล้วมั้ง เห็นไหมแต่ผมอันเนี้ยผมใช้โน้ต หัวใสเพราะว่าโน้ตโน้ต strum อ่ะผมไปใส่ข้างบนแล้ว เสียงดนตรีมันไม่เหมือนกันไงผมเลยคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นเสียง strum เนี่ย อันนี้ผมเอาโน้ต strum ดีกว่าอันนี้เอาเป็นโน้ต tap ไป เพลงนี้เหมือนจะไม่มีโน้ตโน้ตโน้ตม่วงนะที่ผมทำที่ถ้าที่จำได้เหมือนจะไม่มีโน้ตม่วง อันนี้มันเป็นเสียง อันนี้มันเสียงกีตาร์ชัดเจนเลย ได้ยินไหม เหมือนเสียงกีตาร์ชัดเจนเลยตรงเนี้ย ผมเลยเอากีตาร์โน้ตของกีตาร์มาแทรก โน้ต strum มาแทรกไว้ มันเป็นเสียงกีตาร์ชัดเจนเลย แต่ไม่รู้ว่าสูงต่ำถูกหรือเปล่า แต่ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เออ
지나가는 그때 계절의 풍경 못다한 우리 이야기 그럴까 싶어 멈추지 않게 두 눈을 감고 느껴봐 이 순간 Shoot take a panorama 깊은 어둠 속 빛나는 별처럼 우린 어디서든 서로를 알아볼 수 있어 눈부신 spotlight 너와 나 그 맘속에 영원히
เพลงนี้ไม่มีโซโล่เนาะ ก็ไม่ต้องใส่ ไม่ต้อง เห็นว่าผมจะไม่ใส่พวกนี้เลย มันมีโซโล่เลยไม่ได้ใส่ไว้
하늘 넘어 날아가
ดีถูกปะ
온 세상에 이 목소리 퍼지게
การใส่ Star Power นี่ นี่ Star Power เห็นไหมผมใส่ไปตรงนี้ เรื่อยๆมาสุดตรงนี้ นี่ ตรงนี้เป็นโน้ตสุดท้ายของ Star Power นั่นแหละ Star Power ก็แล้วแต่คนนะว่าจะใส่ถี่แค่ไหนก็ได้ แล้วแต่ว่าบางแล้วแต่คนตอนทำอะว่าเขาจะใส่ถี่ประมาณไหน แต่ถ้าเพลงที่มัน บี พี เอ็ม น้อยๆอ่ะเขาจะเขาจะใส่ไม่ถี่กัน ถ้าเพลงที่ บี พี เอ็ม น้อยเท่าที่สังเกตมานะคนทำเพลงอ่ะ ถ้าเพลงที่มัน บี พี เอ็ม ประมาณเนี้ยเขาจะก็จะใส่เก็บประมาณนี้แหละ ไม่ไม่ค่อยถี่กันเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเพลงที่ บี พี เอ็ม สูงๆ เดี๋ยวผมลองเปิดเพลงที่ บี พี เอ็ม สูงๆเนี่ยเขาจะใส่ถี่กัน อย่างผมอะผมก็ใส่ถี่ เพลงที่ผมทำอะเพลงไหนวะ ผมใส่ บี พี เอ็ม โคตรถี่กันเลย อ๋อแล้วก็การเช็ค บี พี เอ็ม นี่ลืมไปเลย กดตรงนี้เราถ้ามูลเราสามารถกดตรงนี้เพื่อดูรายละเอียดย่อยของเพลงได้ เรามี section กี่อัน เรามี section สิบสอง อันนี่ section คือตรงนี้ section สิบสอง อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง อัน สิบสอง อันครบ มี section สิบสอง อัน บี พี เอ็ม สิบเก้า อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน มันน่าจะนับ บี พี เอ็ม ที่เราใช้ไปในเนี่ยแหละ มี สิบเก้า อัน Global Event ก็คือ Event ด้านซ้ายมือ นี่ Event ตรงนี้ ไอ้แบบเนี้ย ไอ้ช่องสีฟ้าเนี่ย เราใส่ไปทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ช่อง อ่า แล้วก็ บี พี เอ็ม เพลงนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก step คือ หนึ่งต่อ สามสิบสอง อันนี้ไม่รู้คืออะไร เอ่อ Time Signature มีแค่หนึ่งอันคืออันนี้ ก็ที่มันให้มานะผมไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ Star Power มี สิบ อัน จริงไหม Star Power คือจำนวน Star Power เราใส่ไป สิบ อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ อันพอดี แล้วก็โน้ตในเกมทั้งหมด โน้ตในเพลงนี้ของระดับนี้มีโน้ตทั้งหมด หกร้อยยี่สิบห้า ตัว อ่า ไอ้ดวงโน้ตอย่างเงี้ยเรานับเป็นหนึ่งตัวนะ ถ้ามันกดพร้อมกันสองตัวเงี้ยเราจะนับเป็นหนึ่งตัว อ่ะ แปลว่าเพลงเนี้ยมีโน้ตทั้งหมดหกร้อยยี่สิบห้าตัวตั้งแต่ต้นเพลงจนจบอ่ะมีโน้ตทั้งหมดหกร้อยยี่สิบห้าตัว โอเค อ่ะเดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูเพลงที่มัน บี พี เอ็ม ที ที กัน เอ่ออย่างเช่นที่ผมทำเพลงอะไรวะ บี เอ็ม ที ที กัน เอ้ย บี เอ็ม ที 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 Star Power ที ที กัน อืม ผมทำอยู่เพลงไหน ผมทำเยอะมากเลยนะบางเพลงผมก็ทำบางเพลงก็ไม่ได้ทำแหละแต่ในเนี้ยส่วนใหญ่ผมจะทำ เอ่อ นี่เพลงนี้ Rose Blue Departure นี่นี่เพลงนี้ บี พี เอ็ม ที กัน บี พี เอ็ม เอ้ยไม่ใช่ Star Power สิบสามตัว นี่ทำไม Star Power ถึงเยอะเพราะว่าเพลงนี้ บี พี เอ็ม คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เยอะจริง นี่ บี พี เอ็ม เยอะจริง ผมเลยใส่ Star Power ค่อนข้างเยอะ เยอะเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างเยอะเลยแหละสิบสามตัวที่ถือว่าเยอะมากเกินสิบนี่ถือว่าเยอะละ คือดาวทั้งคือแบบใช้เกรดแทบทั้งเพลงอะ แล้วก็ บี พี เอ็ม กับ Star Power มีผลกันยังไง บี พี เอ็ม กับ Star Power จะมีผลกันตอนเรา pitch โน้ต pitch โน้ตคือการทำให้โน้ตมันสั่นอะการเพิ่มเกรดไอ้เพิ่มโน้ตล่างเงี้ยถ้าเรากดสั่นๆอะเราจะได้ Star Power เพิ่มใช่ไหม ยิ่งเพลงไหนที่ บี พี เอ็ม เยอะ Star Power จะเพิ่มเยอะขึ้นตอนเราสั่นอะเกรดเกรดเนี้ยจะเกรดที่อยู่ข้างล่างตอนเล่นอะมันจะยาว ไม่ใช่ยาวดิมันจะเพิ่มเร็วถ้ายิ่งถ้ายิ่ง Star Power ถ้ายิ่ง บี พี เอ็ม สูง เกรด Star Power จะเพิ่มไวขึ้น จะเพิ่มแบบว่าเนี่ยเผลอๆลากแค่เส้นเดียวอย่างเงี้ย เรากดพิษรัวๆอาจจะเต็มหลอดเลยก็ได้ มีมีสิทธิ์เต็มหลอดยิ่งยิ่งเพลงอย่างเงี้ยที่ บี พี เอ็ม สูงๆอะ Star Power จะขึ้นไว ส่วนในทางกลับกันเพลงไหนที่ บี พี เอ็ม น้อยๆ Star Power จะขึ้นช้า เราพิษเท่าไหร่มันก็ขึ้นช้าอะไรงั้นน่ะ นั่นแหละแปลว่าเพลงนั้น บี พี เอ็ม มัน บี พี เอ็ม มันน้อย Star Power เลยทำให้เกรดขึ้นน้อยไปด้วยมันจะมีผลต่อเนื่องกัน อ่ะได้แหละ นี่เพลงนี้อันนี้เพลงนี้ผมก็ทำเอง ใส่ทั้งเพลงละเรียบร้อย โน้ตก็แกะเอาบางอันก็ไปดูเขามาแต่ส่วนใหญ่จะแกะเองหมดเลย เดี๋ยวลองดูตั้งแต่ตอนถูกอ่ะ
난 내게 남아있는 기억 속에 깔라 시들어가 바랜 그 이름을 Oh tell me 오직 나만을 위한 기적을 다시 promise
อ่าเนี่ยโอเค เนี่ยเพลง
promise 떨어지는 꽃잎에 나
Star Power เยอะเพลงนี้
잊
โอเคจบไปแล้ว เรื่อง Star Power เรากลับไปที่เพลงเดิมดีกว่าเพลงเดิมของเราอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเดิมอยู่ไหนวะ อ่านี่เพลงนี้ อ่าเอาไป จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ของโปรแกรม Moon อ่ะ มันก็พื้นฐานมันก็ประมาณนี้แหละ การใส่โน้ต หลักๆเลยอ่ะ ที่เราต้องรู้เลยก็คือการวาง บี พี เอ็ม ให้ถูก การแบ่ง section แล้วก็การวางโน้ต กับการใช้ step ให้ถูก แค่เนี้ยพอแล้ว การทำ Moon พื้นฐานอ่ะ มันไม่มีอะไรอ่ะ มันง่ายด้วยแหละ แล้วมันเป็นแนวเดียวกับขนาน ไม่ใช่ขนานนี่ มันแนวเดียวกับตอนเราเล่นอ่ะ มันก็ทำง่ายอ่ะ มันดูแบบเหมือนเราเล่นจริงๆอ่ะ ดูนึกถึงตอนเล่นอ่ะว่าเราเล่นอ่ะ เราเล่นยังไง แล้วก็ดูโน้ตก็จะไหลมาประมาณเนี้ย อ่า ตอนเราทำกับตอนเล่นอ่ะ คล้ายๆกันเลย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ Moon สำหรับโปรแกรม Moon อืม บี เอ็ม สามแปดจุดห้า ผมดึงไว้ให้มันตรงนั่นแหละ เอ่อ อันนี้ร้อยยี่สิบหก อ๋อ อันนี้ผมไปดึงตรงนี้มั้ง ผมมาดึงตรงนี้เพราะว่าอันนี้มันไม่ค่อยตรง มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ผมเลยดึงมาเพื่อให้มันตรงกัน อ๋อ ผมดึงเยอะเลยนี่หว่า เพราะว่ามันไม่ตรง <laughs> บีมันเพี้ยน ผมเลยดึงมา มันไม่ตรงกัน เลยดึงให้มันตรง เอ๊ะ อันนี้จริงๆผมไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อ๋อ ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วก็ใส่ไปเถอะ เพราะว่ามันร้อยยี่สิบหกสองอันเนี่ย มันไม่มีผลอะ มันใส่ร้อยยี่สิบหกสองอัน มันค่าเท่ากันอยู่แล้ว
온 세상에 이 목소리 퍼지게 찰나의 순간 너 올라타 보여줄
โอเค โอเค งั้นสรุปเลยกันก็ไม่มีอะไรละ เรื่องโปรแกรม Moon น่าจะจบเพียง part เนี้ยแหละมั้ง ถ้าจบแค่ part นี้แหละ เพราะว่าพื้นฐานมีแค่นี้ การใส่โน้ตก็อยู่ที่คนแล้ว อยู่ที่คนทำแล้วว่าเขาจะใส่โน้ตเยอะแค่ไหน ถ้าเรารู้พื้นฐานการวาง บี พี เอ็ม การวาง section อะอะไรแบบเนี้ย เราก็ทำได้แล้ว เราวาง บี พี เอ็ม ให้ถูก ใส่ บี พี เอ็ม เพลงให้ถูก วางโน้ตให้มันตรงเส้น ไม่แบบไม่วางเลื้อมเลื่อมให้เราจัดเส้นไม่ตรงโน้ตก็จะมั่วไปอะตามเราทำอะนะ โอเค งั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ